สวัสดีครับอยู่กับ Jr'Channel นะครับผม ตอนนี้อยู่กับเกม อาร์ โอ วี เรียบร้อยฮะ หลุดมาอย่างนี้สับไปดิ เรียบร้อย แตกไปหนึ่ง คลิกซี่ จะเอาหรือ เพื่อนถอยมา ยังไง เทนจะตายเทน เพื่อน เทนถอยไปก่อน เรียบร้อยไม่รอด เทนเพื่อนกู เทนแค่นี้ต้องชำระเพื่อน เทน เอา เอายืนคู่ ยืนคู่ไปสิ ต้องชำระเพื่อน สองสองไป สองสอง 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 เอาเพื่อนเติมอ่ะ เพื่อนมันมาเติมอ่ะ ถอยเพื่อน เทน เทนยังไง ก็มาดิครับ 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 กิ้งไปไหน จะกิ้งไปไหนฟิป ฟิปจะกิ้งไปไหน หัวแตก เอานิ่ง ฟอเรนนิ่ง ฟอเรนนิ่ง ยืนให้เพื่อน ตามมา ไล่ทาร่า ไล่ทาร่า โชว์เหนือหน่อย โชว์เหนือหน่อย ไล่ไป ไล่ไป อื้อหือ จังหวะนี้ต้องเอาป้อมก่อนครับ ฟิกออกก่อน ตาม เพื่อนตามนะ เพื่อนตาม เรียบร้อยดิ แตกหนึ่ง จังหวะนี้ต้องได้ป้อมแล้ว คลิกซี่จะตาย ตามคลิกซี่ก่อน คลิกซี่เลือดน้อย ตามครับ ผมตามคลิกซี่ครับ เรียบร้อยครับ จะไปไหนเพื่อน เฮ้ย ฟอเรนหลอยเพื่อนเรา ช่วยเพื่อนก่อน โอ้โห ช็อตนี้แก๊กดูดสาม แต่ไปไม่ทันน่ะเพื่อน โอ้โห โดนยกอีก ตายตาย จะไปไหนฟอเรน จะไปไหนเพื่อน จะไปไหน หัวแตก เคลียร์คลิปก่อนครับผม ฮันแน่ แน่ จะมาหลอยดาร์ก จะมาหลอยดาร์กเหรอ จะมาหลอยดาร์กเหรอ นาคอสเอาหน่อยเพื่อน หัวแตก หลอมหลอมไปสิ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วจังหวะนี้ จะตายหาครับ มาดิครับพอในป้อมอ่ะพอในป้อมอ่ะ มาดิ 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 เรียบร้อย เหลือเชื่อ เคลียร์คลิปก่อนครับ เอาดัก ดัก นาคอสเอา นาคอสเอา ตามให้ นาคอสเอา หัวแตก หัวแตก อือหือ หน้าสั่นกันเลยทีเดียว เอา มาสิ มาสิ หลุดมาได้ไงเนี่ย มึงดันสูงไปแล้ว หัวแตก หน้าสั่นอีกแล้ว มา ครับ มาเด็ครับ ดันสูงไปแล้วเพื่อน เน่า เน่านะ หัวแตกหน้าสั่นต่อเนื่องเคลียร์คลิปก่อนครับ โอ้โหยขี้นัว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 แบบนี้ก็มันเลยครับ นัวแบบนี้ก็มัน เล่นไอ้ตัวนี้ก่อนเลย เน้นเลือดน้อยก่อนนะ อ้าวอ้าว
ความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
ต้องจบแล้วครับจังหวะนี้ จบได้จบครับ
ชั่วร้ายจะ
มาเลยครับ เดี๋ยวตัวเดียวพอครับ จบ